นั่นก็คือราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักค่ะ สุขภาพ และเรื่องโชคลาภของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง ไลฟ์กลางวันและแปลกใหม่เหรอคะ ชดเชยให้ยามค่ำคืนโอเค เรามาดูเรื่องแรกในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลกันก่อน เรื่องเงินนี้สำคัญเป็นปัจจัยหลักๆเลยสำหรับปีนี้ของทุกคน <laughs> การเงินดูเหงาๆนะคะ ราศีตุล คือ คือเหมือนแบบรู้ว่าฉันทำอะไรแล้วฉันจะได้อย่างนั้นตามกำหนดเวลา เป๊ะ <laughs> ชาวราศีตุลได้วางแผนเรื่องการเงินไว้แล้วว่าจะเก็บเท่าไหร่จะหาเท่าไหร่ก็คือ ถ้าใครที่ทำงานประจำก็จะได้ตามคาดหวังแบบเรื่อยๆอยู่แล้ว ใครที่ทำเรื่องของธุรกิจก็สามารถที่จะวางแผนการเงินได้ตามแผนนะ แต่ว่าการเงินเนี่ยมีเส้นทางใหม่ๆชาวราศีตุลกำลังตัดสินใจว่าจะหา เขาเรียกว่าจะขยายเส้นทางการเงินหารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง กำลังตัดสินใจอยู่ <laughs> หารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ทีนี้มาดูก่อนว่า เอ๊ะ ชาวราศีตุลเนี่ย แน่ใจนะว่าจะหารายได้เสริม คิดแป๊บ ปีนี้อาจจะคิดยาวๆเพราะว่าถ้าจะหารายได้เสริมอะไรมันก็ต้องมีต้นทุนอีกอ่ะ ไม่ลงทุนเงินก็ต้องลงแรง จะลงอะไรดี คิดเยอะ <laughs> อย่าตัดสินใจให้ไม่ได้เพราะว่าราศีตุลเนี่ยอยากมีรายได้เสริมนะ แต่ก็คิดเยอะ ก็ขอให้ได้แบบการเงินตามเป้าหมายแล้วกันนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลก็ยังรู้สึกว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เงินมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ล่ะ ต้องทำอย่างไร มีการตัดสินใจลองหลายสิ่งอยู่เหมือนกัน ลองก้าวขาเข้าไปแล้ว ยังอยู่ในการประเมินอยู่ เขาชาวราศีตุลน่าจะได้เริ่มลองทำอะไรใหม่ๆมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละนะคะ เราก็รอประเมินอยู่ว่าโอเคจะไปต่อหรือพอแค่นี้ การเงินถือว่าทรงๆ อืม ไม่ได้โดดเด่นมากมายนะคะ เราไปดูเรื่องการงานกันต่อดีกว่า สำหรับชาวราศีตุลแล้วในเรื่องของการงาน หรือการเรียน งานนะคะหนึ่งเลยก็คือความรับผิดชอบที่ได้ทำทุกวันนี้มันเยอะนะ แต่เงินก็ดีด้วยอ่ะไม่น่าละชาวราศีตุลถึงแบบ ทำอะไรที่มันไม่เบียดเบียนกับงานงานหลักอะงานที่มันได้เงิน งานหลักของชาวราศีตุลก็คืองานที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุด อืมทีนี้มาดูเรื่องของการงาน ถ้าใครที่กำลังเรียนอยู่ ก็พุ่งเป้าไปที่ว่าเรียนแล้วจบมาได้งานได้เงินดี <laughs> คือนี่แหละคือกำลังใจ นี่คือแรงจูงใจ นี่คือแบบเป้าหมายนะคะ ของน้องๆที่แบบว่าใครที่กำลังร่ำเรียนอยู่ ขอให้พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายของตัวเอง อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีการเงินที่ดี ต้องทำงานอะไรบ้าง พอมันเห็นเป้าหมายปุ๊บวิบวับวิบวับ อืม มีกำลังใจในการอ่านหนังสือ <laughs> ใครที่ทำงานอยู่ อ่ะ เรามาดูใครที่ขายสินค้า ถ้าเป็นตัวสินค้าเนี่ย มันตามกระแสตามเทรนด์บ่อยมาก ซื้อมาขายไปจับมาตามกระแสแล้วมันก็ มีตัวได้ตัวไม่ได้ เอามาเลหลัง เอามาอะไรเงี้ย แต่มันได้เงินทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ว่าขาดทุนทั้งหมด อืม อาจจะแบบเท่าทุนบวกอีกนิดหน่อย แต่ก็ขายได้ เออ ทีเนี้ยถ้าเป็นงานบริการแล้วกัน ไม่ได้สนใจเรื่องด้านบริการอะไรหรอก <laughs> ชาวราศีตุลไม่อยากบริการใครนะคะ รู้สึกว่าซื้อมาขายไปก็จบแล้ว อืม ถ้าจะต้องมาแบบ อะไรอ่ะ แบบ ก้มงอหมอบกราบลูกค้าอะไรก็อาจจะแบบว่าฝืนใจเป็นอย่างยิ่ง งานบริการอาจจะไม่ใช่ไทย หรืออาจจะไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่ชาวราศีตุลอยากจะทำหรอก ถ้าเงินมันไม่มากพอ นะคะ <laughs> ชาวราศีตุลไม่อยากแบบวุ่นวายกับคน ซื้อมาขายไปสินค้าแฮปปี้ทุกอย่างจบดีกว่า อ่ะ ไม่อยากจะยุ่งกับใครทั้งนั้นแหละ อืม ทีเนี้ยในเรื่องของการงานนะคะ จะถูก แยกค่ะ เช่น คือเขาน่าจะค้าขายดีมากจนถึงขั้นต้อง คือแตะภาษีเยอะพอสมควร ในเรื่องของการจ่ายภาษีเนี่ยมาก แล้วก็เริ่มหาเส้นทางในการวางแผนภาษีแล้วเนี่ยเงินเยอะขนาดนั้นแล้วนะคะ อ่า ไม่ใช่ตุล อยากมีรายได้เสริม แต่ก็อยากมีรายได้เสริม <laughs> โอเค คือราศีตุลนะ ก็คือ อืม ในเรื่องของการงานเนี่ย คืองานค่อนข้างที่จะต้องขยับขยายเปิด สาขาเพิ่ม เปิดร้านเพิ่ม แยกแล้วอ่ะ อืม เพื่ออาจจะเรื่องในเรื่องของการวางแผนภาษีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดี นะคะ อาจจะปิดอันนี้แล้วเปิดอันใหม่ก็เป็นได้ อืม สำหรับชาวราศีตุลแล้วเรื่องงานรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นการเติบโตที่แบบ เยอะนะ มันก็ไม่ได้ว่าจะสมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีเรื่องที่ผิดหวังกับบางสินค้ากับบางบริการบ้าง แต่ตัวอื่นๆมันก็มาชดเชยได้นะคะ เออ ในการขยับขยายปีนี้เนี่ย อันนี้ต้องมาดูส่วนตัวละกัน เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าถ้าขยายไปแล้วมันไม่ มันไม่ได้อะ มันเป็นการขยายแบบโอเวอร์เกิน แล้วลูกค้า ไม่ได้มากอย่างที่คิด มันมี มันมีอย่างนั้นอยู่ สมมติกระจายความเสี่ยงไปสักสอง สองสาขา อืม อีกสาขาหนึ่งเงียบมากเลย <laughs> แต่ลงทุนไปแล้วนะคะ มันก็เป็นความเสี่ยง อ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักชาวราศีตุลนะคะ สำหรับคนมีคู่ก่อนเลย คนมีคู่ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับแฟนพอสมควร ชาวราศีตุลนะ ฉันให้ได้แต่เงื่อนไขก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย ดุอ่ะ ดุดัน ชาวราศีตุลเป็นคนที่เก่งค่ะ มั่นใจในตัวเองสูง แฟนจะอ้าปากแต่ละทีเนี่ย <laughs> เขาก็รู้ทันหมดแล้วนะ จะเอาอะไร อืม ชาวราศีตุลเนี่ยรู้ทันไปหมด ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะ มีแฟนก็คือเป็นหญิงเก่งอ่ะ เก่งมาก แต่ก็ระมัดระวังอย่าบ่นแฟนเยอะ อืม คือปากร้ายใจดี บ่นแต่ให้ <laughs> หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็แบบ ว่ามาเลย เดี๋ยวซื้อให้ สายป๋า ชาวราศีตุล คือช่วงนี้คือทั้งป๋าทั้งเป ปากร้ายแต่ใจดีนะ บ่นหน่อยแต่ก็ให้ อ่า คือตอนนี้ชาวราศีตุลถ้าเขามีอ่ะ เขาไม่กัก เขารู้สึกว่าเขาต้อง ถ้าเขาต้องดูแลใครแล้วอ่ะ คนที่อยู่ในบริวาร คนรู้จักของเขา เขาจะไม่ปล่อยให้แบบต้องลำบากนะคะ พระเอก พระเอกสุดๆ สำหรับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด สวัสดีท่านไม้ค่ะ เรากำลังอยู่กับชาวราศีตุล ความรักคนโสด จะมีเขาเรียกว่าไปงานเลี้ยงฉลองและได้เจอคนที่ถูกใจแต่ผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม <laughs> คืออาจจะไปปาร์ตี้ที่ไหนมา คนโสดนะ ตามแบบภาษาคนโสด ไปไปตี้ไปปาร์ตี้มาแล้วแบบ เฮ้ยชอบอ่ะ แต่ผู้ใหญ่ไม่โอเค เนื่องด้วยจากฐานะและการอะตรงๆ ฐานะหน้าที่การงาน ไปปาร์ตี้ ไปงานฉลองของเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย คือคนเนี้ย คือดูดีมาก เห็นแล้วแบบต้องหันควับเลยคนโสด ที่โสดเพราะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่โอเค ถ้าเอาคนนี้มาเป็นปัญหาแน่ๆ <laughs> มันก็เลยขัดทำให้ชาวราศีตุลไม่มั่นใจ เอาคนนี้มาแล้วเดี๋ยวต้องเป็นปัญหาถูกตัดจากกองมรดกแน่ๆเลย ไม่เอาดีกว่า อืม <laughs> ราศีตุลค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องของความเข้ากันได้ของแฟนกับครอบครัว ก็เลยอาจจะแบบพักก่อน เอาไว้เจอกันนอกรอบนะ ส่วนเรื่องที่จะแบบว่าโอ้ยต้องแต่งงานสองครอบครัวอะไรเงี้ย โอ้โห เอาไว้ก่อนละกัน ขอให้แบบเข้ากันได้กันก่อน อืม แต่แฮปปี้นะคะ คือแฮปปี้ที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้คบกันจริงๆแล้วอะคิดหนักเลยสำหรับชาวราศีตุล กลัว กลัวเข้ากับครอบครัวไม่ได้ แต่ก็อยากให้ชาวราศีตุลเข้มแข็งเป็นตัวของตัวเอง นะ ถ้าเรารักใครแล้วเนี่ย คือถ้าเราไม่ได้พึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาครอบครัวอะไรขนาดนั้นน่ะนะ ก็ตัดสินใจด้วยตัวเองได้ อืม แต่ชาวราศีตุลไม่อยากมีปัญหาไง โอเคค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีตุล สุขภาพ มีเกณฑ์ที่แบบพยายามออกกำลังกายให้ฟิตเฟิร์ม ชาวราศีตุลเรื่องสุขภาพคือใส่ใจกับตัวเองพอสมควรนะ ใส่ใจให้ตัวเองดูดี เพราะว่าภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่ได้มีสุขภาพที่แบบว่าจะเจ็บจะป่วยอะไรนักหนา มีแต่เรื่องของการเพิ่มเติมให้ตัวเองดูดี บุคลิกดี ไปเรียนคอร์ส ไป ศัลยกรรม แก้ไขจุดตรงนั้นตรงนี้คือแบบ มันต้องดูดีอ่ะ อืม ชาวราศีตุลก็เลยเรื่องสุขภาพปีนี้กำลังมุ่งอยู่กับเรื่องที่ทำอย่างไรให้ตัวเองเนี่ย สวยหล่อดูดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนเรื่องโชคลาภของชาวราศีตุลนะคะ การได้โชคได้ลาภมีเกณฑ์ค่ะ แต่ว่า โดนเบียดเบียนซะส่วนใหญ่ก็แสดงว่าไอ้ที่ถูกมาเนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับการที่จ่ายไป การเสี่ยงโชคสำหรับปีนี้ เสียมากกว่าได้ คำนวณให้ดีๆนะคะ กับการลงทุน <laughs> เสียเยอะกว่าได้อีกนะเนี่ย แล้วจะไปมูที่ไหนได้บ้าง เอ่อ ต้องเป็นสายแบบว่า ถ้าประเทศไทยเราก็ต้องเป็น ท้าวเวสสุวรรณ จีนก็ต้องแบบ เทพกวนอู คือเทพองค์ไหนก็ได้ที่ถืออาวุธ เก่งแกร่งแข็งแรงพร้อมที่จะฟาดฟันอย่างนั้นเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ต้องเป็นเทพแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งระดับนักรบในตำนาน อ่า ที่จะช่วยมาส่งเสริมให้ แต่ไม่ได้ให้เลขอะสิ ให้กำลังใจที่กล้าแข็งแข็งแกร่งในการแบบว่าทำธุรกิจหน้าที่การงานให้สะดวกราบรื่นขึ้น นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณราศีตุลนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย ไม่ต้องรอนาน